สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เข้ามาสีข้าวอยู่ในบ้านนาโมงเนาะ โอ้ บ่าวไข่ขึ้นต้นมะเขียบ มันสุกบ่เฮ้ย ฮะ สุก สุกอีหลีนี่ ไปเหยียบง่าน้อยแล้วติมันก็หักตั๊ว งมเงงงมเงง ขึ้นมะเขียบ บ้านเฮาเอิ้นมะเขียบ ทางไทยเอิ้นน้อยหน่า บ้านไม้ทรงโบราณ บ้านไม้ทรงโบราณ บ่ได้เข้ามานอนแต่เหิงแล้วพี่น้องเอ้ย ออกนอนไฮ่นอนนา สุกบ่ มันสิบ่เละบ่ เละ มันบักใหญ่นะ
สองเที่ยวสามเที่ยว
พ่ออีกระเทย อีกัน อิหยัง
สุก
มันสุกแฮงแล้วบ่
โอ้ย
น้อยหน่า มะเขียบ พี้หน่วยหนึ่ง เคียมหัวพี้ อันนี้ก็สุก จะโยนลงมามันก็เละ เละ มันสุกทันได้คักซ้ำ มันเละย้อนโตเจ้าโยนลงมา มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง ไม่ต้องซื้อ กินเองเลย
เบิดแล้วบ่
มันอาบขี้ต้ม เจ็บเบิดเลย สิถาเอาบ่เขานะ
ถูกแล้วเหลือเกินแล้ว
ไปอาบน้ำนะไหม มีของภายแน่สะ บ้านไม้ชงโบราณ บ้านไม้อยู่ในบ้านนาโมงพี่น้อง อยู่แคมเฮือนไอ้บอยค่ะแหละ อยู่แคมเฮือนไอ้บอยอีกหลังเนาะบ่ได้เข้ามานอนแต่หึงแล้วพี่น้องเอ้ย พัดตั้งแต่ออกนอนนาบ่ได้เข้ามาใกล้เลย มีแต่อันสะดุ้งอีแม่ใหญ่ มีแต่สะดุ้งอีแม่ใหญ่หอยสำราบอยู่เทิงบ่ หมองไหวสะดุ้งเพิ่นก็ไหวคักแท้ๆได้ ไหวคือเพิ่นสิบ่ตึกจักเทื่อนี่แหละ มาเขียบ น้อยหน่า ฮะ นั่นแล้วบักแทกมันจังบ่ขึ้นนะหมดแดง เอาถุงยางมาใส่ให้ข่อยนะแม่เฮ้ย อันนี้ในเตียงเขียวๆนะ
มันสุกคาต้นแต่มันมี
หึ
แต่มันนอน
จะสิกินบ่
บ่กิน
หึ มื้อนี้เขาเจ้าคือสีขาวลายแท้เนาะ
หลายเลย
ลุงนกก็เท่าได้สอบ เขามาสีขาวเขาเบิด หมอแท็กถามว่ามื้อใดสิไปตึงแฮอีกว่าซั่น เออ ไปมื้อนี้แหละจังบ่หลายคนแหว เขามาสีขาวผู้พ่อใหญ่แล้วสีขาวลื่นๆ ติดหนทาง ไปมื้อนี้แหละคนจังบ่หลาย โอ้ย เปลี่ยนแล้วก็ไปเฮ้ย น้องดีแท็กชวนไปตึกแห มื้ออื่นยังไปมอ ข้าวป่าเด้แม่ จะเฮ็ดหยัง จะเฮ็ดหยังข้าวป่าเด้ ฮากกะสิออก ฮากกะสิออก ข้าว ข้าวป่าพี่น้องเอ้ย ที่แท้น่ะอยู่เฮือนแม่ใหญ่พุ้นใด หากได้กลิ่นหึ่งๆ มา ฮะ หยังเกาะ ข้าวนั่นแหละ ไข่ปิ้งปลาดุกมื้อเช้ายังข้าว กวดขี้ฝุ่นขี้เปื่อยอยู่ พอเฒ่าซ้ำซีซีมื้อนี้
โมโม่กับรถไฟเลย
หากเขาเอาห้ำเบิดเราอะ ถ้าให้ใครถามเราอะ กันบ่มีไผเอาห้ำแล้วให้เราเอาไว้สอให้สอบหนึ่ง เราอะไผสีไผก็เอาห้ำเรา
เอา
ฮะ
ก็เอา สี่สองสอง กูก็ลงสองสอง
แล้วของเจ้านะ
ยังเอ้ยท่านได้ซีบอกเขาน้ำลังบักโม ซีห้องบักโมเลยโก
คนสีขาวลายลีหลอ บักหำบ่ได้มาบ่ เราก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้อง เพื่อสิได้เป็นแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป ขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย